สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องแม่แม่ลูกพาลุยนะครับ
ไม่สูงค่ะไม่สูงกูก็ค่ะเนาะมื้อในเฮาคาเตมา จำอันไหน แม่เฮาส่งกล่องอันไหนมาปันเฮานะคะเนาะว่าดังในเตมีหำพองนะคะ อันไหนมาจากเมืองเฮาค่ะเนาะแม่เฮาส่งมาปันเฮาค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่ลูกพาลุยก็จะมา แกะกล่องแล้วนะคะแกะกล่องแล้วว่าที่บ้านส่งมาให้คุณย่า เอ้ยยาย ยายน้องบอลส่งมาให้นะคะ ยายน้องบอลส่งมาให้ ของกิน ของกินที่บ้านเราเองนะคะ คือเราก็เคยกินตั้งแต่เด็กๆนะคะทุกคน ใส่ออกให้ อันนี้จะเป็นถั่วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวอธิบายให้นะคะ ทุกคนเราบอกว่าเราอยากกินมัน เขาเรียกว่ามัน มันมันแจ่ว มันแจ่วหรือเปล่า ทางนี้เขาเรียกว่ามันอะไรทุกคนถ้าเราเรียกผิดไปก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ คือ นี่นะคะ ใหญ่มากทุกคนดู คือใหญ่มากๆอ่ะ ใหญ่เท่าหน้าแม่เลยนะคะ อันนี้คือใหญ่มากอันนี้มาจากที่บ้านนะคะที่ราชาน ที่เมืองนางสิบสองคุณแม่อยู่ที่เมืองนางสิบสองเนาะ บ้านเราเรียกว่าเวียงก็ได้เมืองก็ได้นะคะถ้าภาษาไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าเมืองนางสิบสองหรือว่าเวียงนางสิบสองซึ่งถ้ำนางสิบสองก็จะอยู่ที่บ้านเรานะทุกคนเนาะ นี่นะคะแม่ส่งมาให้แล้วก็บอกว่าอยากกินของบ้านเราอย่างเงี้ยแม่บอกว่าแม่แม่ปลูกเองเนาะแม่ปลูกเองก็เลย แม่ส่งมาให้กินหน่อยนะคะแม่ก็เลยจัดให้ นี่นะคะทุกคนใหญ่มาก อันนี้ลองมานะคะ ขนาดลองมาแล้วก็ ใหญ่มาก อีกนะคะ น้องกินไม่อยู่เลยน้องกินอ้อย อันนี้คือมัน ข้างใน อันนี้มันก็ มันทั่วไปนี่นะคะทุกคนเหมือน คล้ายๆมันแดงมันแครอทหรือว่า มันข้างในสีขาวนั้นนะคะนะคะ ถ้าบ้านเรานี่ไม่มีการเรียกว่ามันนู่นมันนี่อย่างนี้เนาะอ๋อมีอยู่มันจะมีมันเผือก กับมันแดงอย่างนี้เนาะเขาเรียกว่ามันเผือกมันแดง อันนี้มันจะมีมันแครอทหรือมันอะไรอันนี้นะคะบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่แครอทก็ไม่แครอทนะคะนี่จะเป็นแบบนี้ หน้าหัวมันจะเป็นแบบนี้
อ้อย
นี่นะคะทุกคน
นี่ค่ะอ้อย
แล้วก็
อยากกินอ้อย
บอกแม่ว่าอยากกินอ้อยด้วยนะคะแม่ แม่จัดให้นะคะ อันนี้มาไกลเลยนะคะ มาจากราชานเมืองนางสิบสอง
แล้วก็มันตอกเป็นตะปู
นี่นะคะทุกคนอันนี้แม่ส่งมาให้ด้วย
นี่
<laughs> อันนี้เราปอกแล้วนะคะปอกอ้อยแล้ว
เอ
นี่นะคะ เป็นแบบนี้กิน อืม หวานอ่ะทุกคนหวานมาก มันนี้ก็ได้มาเยอะนะคะ
อ่ะ
อืม
ไม่เอา
อร่อย
จิ้มไป
แล้วก็อยากชิมอันนี้นะคะอันนี้คือล้างมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนชิม
อะไรเนี่ย
อ๋อยังไม่ได้ให้ดูอันนี้
อ่าอ่ะ อืม
ทุกคนคะอันนี้จะเป็นถั่วเนาะ
อืม
บ้านบ้านเราเรียกว่า ถั่วซอกนะคะเนาะถั่วซอกภาษาไทยใหญ่เรียกว่าถั่วซอกค่ะ ภาษาไทยเขาอาจจะเรียกว่าถั่วเนาะถั่วแดงถั่วอะไรสักอย่างนึงแต่อันนี้เอามาบดก่อนนะคะ แต่มันยังดิบเนาะเป็นถั่วแห้งแล้วก็เอามาบดนะคะไปทำกับข้าวนะคะ ไปทำกับข้าว แล้วก็ ที่อร่อยอร่อยมากที่สุดก็คือ ถ้าเราทำถั่วนี้นะคะ เราแกงหรือว่าต้มซุปนี้ก็ได้นะทุกคน เนี่ย เป็นสมุนไพรเนาะทุกคนเนาะถ้าเราต้มอันนี้นะคะถ้าเราทำซุปอันนี้เราใส่อันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ขิงด้วยเนาะทุกคนเนาะ ถ้า ถ้าไทยใหญ่นี่คือเขาทำนี่เขารู้กันหมดเลย ถ้าทำถั่วถั่วซอกนะคะเนาะให้ถั่วซอกหุงอ่ะ ภาษาไทยใหญ่เรียกว่าถั่วซอกหุงแต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่า ต้มซุปอ่า ต้มซุปแล้วก็ใส่ ออกอันนี้นะคะ มันมันก็จะเป็นออกสีม่วงๆเนาะทุกคนเนาะ
แม่น้ำมันเยอะจัง
มันหอมอ่ะถ้าคนเคยกินอาจจะบอกว่าหอมถ้าคนไม่เคยกินอาจจะบอกว่า เหม็น
ทำไมน้ำมันเยอะจัง
ครับ นี่มันกัดไม่ได้แล้วก็ทำชิ้นเล็กๆสิลูก
ก็หมายถึงว่าเอาที่ลูกกัดแหละแต่มันย่อยบนปากลูกมันเลย
นี่เนาะทุกคนนะ
เอาไม่ต้องกินเยอะ
นี่นะคะอันนี้ แม่ก็ให้มาเหมือนกัน แม่รู้ว่าเราชอบเนาะแม่รู้ว่าเราชอบแล้วก็ จัดให้เลย นี่นะคะ เยอะเลย แม่บอกว่า แบ่งกันกินนะลูก แบ่งกันกินนะลูก จะปอกอันนี้ให้ชิมนะคะทุกคน โดนมือเหรอ
มันตก
ตกใส่มือบอล
เอาแม่ลูกเอาไป
ตอนเด็กๆนี่นะคะ เราเราไม่ได้กลับทำแบบนี้นะ ลาดไปแบบนี้ ใช้แบบนี้เอา นี่นะคะทุกคนเนี่ย ง่าย คือใช้แบบนี้เวลาเราไปกินที่ไหนเนี่ย ไม่มีมีดเราก็กินได้นะ ไปขูดแล้วก็แกะอย่างนี้ก็กินได้เลย นี่นะคะ ทำแบบนี้ แล้วก็กัดเลยอย่างนี้นะคะ อืม หวานมากอะทุกคน แล้วก็ฉ่ำด้วย อร่อย
น้ำอ้อยอร่อยกว่า
น้องบอลกินน้ำอ้อย ลูกใหญ่นี้เดี๋ยวเราไป แกะแล้วก็แบ่งกันกินนะคะ กินหลายคนมาถึง จะหมด
กินคนเดียวก็ได้
กินคนเดียวก็กินหลายวัน อืม
น้ำอ้อยหวานมาก
อร่อยครับทุกคน
ไม่ต้องกินน้ำอ้อยอีกแล้ว อร่อยอร่อย
นี่ชอบกินของหวานถึงจะได้
นี่ธรรมชาติ
<laughs> พูดว่าอ้วนไม่ได้นะคะ นางไม่ชอบ ธรรมชาติเหรอ
หวานน้ำหวานจากธรรมชาติ
อืม แม่บอกว่า เราอะขี้เกียจแปรงฟันเนี่ยนะ อันเนี้ยกินไปวันละซีกสองซีกเนี่ย
โอเคอย่างงั้นไม่ต้องแปรงฟันแล้ววันนี้
ไม่ต้องแปรงฟัน
โอเคแม่วันนี้เรามาแปรงฟันแล้วเนอะ
มีความสุขอะ ที่ได้กิน
แม่แล้วมาทำไงให้ฟันสะอาดอ่ะ ฮะ น้ำอ้อยอ่ะ
เวลาเราเคี้ยวนะ ฟันเหลือง
อ่า อืม
นี่เราจะไปนึ่ง อันนี้ยังกินไม่ได้เนาะ แล้วก็หัวใหญ่มากเลย สงสัย อันนี้มัน อ่ะ เรียกว่ามันไข่แล้วกันเนาะ มันไข่กับมันอันนี้ทำไมทรงมันคล้ายๆกันเลยอะทุกคน ทรงมันคล้ายอันนี้มาก คล้ายกันมาก บ้านเรานี่แบบธรรมชาติมากเนาะ ไม่ได้ใส่ อะไรเลย ไม่ได้ใส่ยา ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะทุกคน ถึงเวลาก็ขุดได้เลย เนี่ยค่ะ
คลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแม่ลูกพาลุยด้วยนะครับผมครับ
ไม่ส่งค่ะ บ๊ายบายค่ะ